แล้วก็เซแต่ย้ำเสมอเพราะว่าบางคนรีบเกินไป รีบไปเรียนไวยากรณ์เอยรีบไปเรียนเขียนอ่านเอยอะไรก็ไม่รู้อะแต่สิ่งที่เธอจะต้องทำนะใน3เดือนแรกอะทำให้คล่องเลยก็คือออกเสียงเซตเหล่านี้ให้ได้ แล้วก็ให้ถูกตั้งแต่แรก อ่ะอันเนี้ยไม่ยากใช่ปะอันเนี้ยถ้าตารางของเซนะตัวสีชมพูคือตัวที่เราออกเสียงแปลกนิดนึงสำหรับคนไทยที่เหลือคนไทยออกได้หมดเลย อ่ะไม่เชื่อดูน้องมอม้าน้องเอ็มนะ มะมิมือเมโมมีอะไรที่คนไทยออกไม่ได้ไหมมะมิมือเมโมไม่เห็นมีอะไรที่ออกเสียงบ่ได้เลยคนไทยเก่งจะตายคนไทยเธอเราเป็นชาติที่โคตรโชคดีทุกคนเพราะอะไรภาษาไทยมีเสียงเยอะเนาะมันก็เลยทำให้เราผลิตเสียงได้เยอะได้เก่งกว่าคนอื่นเขาถ้าเทียบกับคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นน่าสงสารเนี่ยทั้งชีวิตมีแค่เสียงแค่นี้แหละจริงๆในตารางนี้ขาดอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะเสียงในภาษาญี่ปุ่นนะขาดเสียงกัก